โอ้อย่าเดี๋ยวตก
จะได้กินไหมนะยาย ถ้าไปทำขายไม่ผ่านนะ
ครับครับครับ เดินได้
ต้องแห้งๆอย่างนี้
ลืมใส่ไข่
ไม่กินแล้ว ไม่ต้องกินเพราะมันมีไอ้นี้อยู่
ไอ้นั้นอะไอ้
อืม
สีเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปไหน
ลุกลุกลุก
ตอนนี้กำลังจะเดินนะ กำลังหัดเดินนะ หัดเดินหัดพูด
ก่อนไปป้าตังอ่ะ
อืม
ฮะ จางไปปะ จางไปไหม
แก่แล้วก็ไม่ไหว
บ้านป้ามีหนูเนี่ยวิ่งไต่หม้อเลย ลุงต้องเลี้ยงแมวแล้วแหละลุง แมวบ้านหนูมีนะ
เอาให้มันทำไมอ่ะ
ให้มากินหนู
เอาแล้ว
พ่อวางตกนะ
ทีนี้นะมึงเลย
เอาให้ทันด้วยใช่ไหม
วางให้ดีนะ จะปวด
ยัง
ไม่ได้นะ ครบหมดแล้วอ้าวข้างหน้ามันมีนิดเดียวนะพี่
จ้าจ้า
ให้มันเจ็บซะมั่ง ตกสูงเลยนะกำลังหัดเดินยังไม่เดิน
ลุกขึ้น พี่ไกด์ลุกขึ้น
ก็อย่างไรนะ
ลุกขึ้นเลย ลุกขึ้นสิครับพี่
ก็ต้องจานนี้นะ จานกลางเยอะ
เออ เก็บกินก่อน
ชื่ออะไรเนี่ย แก ยืนอยู่เนี่ยเราก็คงคิดว่าหัวก็ได้
มายืน
ยายได้ยินไหม ครับ
มาไง อืม
ลิ้นต้องพันด้วยนะ
อืม เออยาย ยายไม่เอา โอ้
ไอ้ว่าว ไอ้ว่าวนะ พ่อ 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 เรียกพ่อกับแม่ได้ไหมเนี่ย แม่ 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 เรียกเว้ย เรียกข้างบ้านไปหมดละเหลือเรียกพ่อกับแม่
ตัวตาล้มลุกว่ะ
เดินสิ เดินสิเดินสิ เดินเดินเดิน เดินเดินเดินแต่ละเดินเดินเดิน เดินเดิน
เฮ้ยน้ำลายอ่ะ
ถอยหลังเยอะถอยหลังด้วย
ถอยหลังก็ได้ ถอยหลังก็ได้
ก๊อฟเดินถอยหลังได้ด้วยเว้ย
เออเอาเออเอากับมันเอาเออเอากับมันเอา เออถอยหลังก็ได้เอา เอา
นอกจากจะคานถอยหลังได้มันเดินถอยหลังได้ด้วย
ทันไว้ ไปอย่างก็จะรวด
ก็มันถึงไม่ชอบเดินไงลุง
เออ ไปปุ๊บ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 เลยนะ
คานไว้ก็เดินอีกเนาะ
มา ตอน ผัดเกลือให้โดอยู่ในนี้นะ
ฮะ
ผัดเกลือให้โดอ่ะ
ไม่เห็นเอาทำอะไรกินกันมั้งลูก
พอก่อนพอก่อนวันเนี้ย พรุ่งนี้ให้เขาทอดก็ได้ งั้นหนูเอาใส่ไว้ใต้ช่องฟิตนะ
เออ
จะได้ทอดพรุ่งนี้
แล้วก็กินดีป๋าดูว่าทอด ทอดให้กับ
วางวางก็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 
ทอดให้เหลืองๆ
ก็ เลยเด้อ
ก็ไม่เอาไปกินกันบ้างแล้ว
งั้นหนูแบ่งมาหน่อยนะลุง พรุ่งนี้เดี๋ยวทอดให้พรุ่งนี้ไปทำงาน
ตาก็กลัวหล่น
โอ้ นั่นน่ะ
พรุ่งนี้ก็ไกด์ก็ ต้มขาตั้งแล้วกันนะแม่ เอาแก้วเปล่า
แก้ว
พอแล้ว
แก้วลุงอยู่ตรงนู้นว่ะ
เอาไหม
เอาสิ ใครใครไอ้คนนี้ที่ขี่จักรยาน ชื่ออะไร
ตะลิน
ใช่ใช่ตะลินไหม
ตะลิน
ตะลินเออ บอกเป็นทหารเก่าเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ บอกคนทั้ง
หลวงพ่อไหม
ไม่ใช่ไอ้คนทั้ง รถที่สองนะแกไม่ได้เมียบอกว่ายอม
ทำงานหลวงพ่อมาก่อนเหรอ
ก็ตัวแกตอนนั้นนะ เมีย ไอ้ลูกเคยเป็นตำรวจ ยศใหญ่ๆนะแต่ว่า
โยกอะเอาเปล่า
หมอละวัด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่เอาเอง
ไอ้มันก็ต้องโทรให้พวกตำรวจอื่นมาจับ
เออ
จับไปเขาเขาก็ไม่รู้กฎหมายมึงไม่มีที่แข่งอะไรมึงต้องปล่อยอะ <laughs> เพราะว่า คนเมาอะ
เออ ลูกเคยโทรให้พ่อพ่อมาจับ
เออเขาก็รำคาญนะไอ้ ลูกเกิดเป็นรับในไอ้
ไหนร้อยในพันน่ะ
เออส่วนใหญ่อะ
บ้านหมดอยู่ตรงไหน
ไอ้เลยวัดหน่อยอะวัดมอยอมอะ